ห้าหัวเรือลากท่านผู้ชม โอ้ตอนนี้น้ำขึ้นเยอะขึ้นทุกวันเลย นับไปดีนะคะห้าไหม ตุ้มนับได้ห้านะบางขบวนล่อมาหกก็มีนะแต่เมื่อปีสองปีที่แล้ว ของปีหกเจ็ดได้ยังเป็นแค่สูงสุดห้าหัวเรือลากนะคะ อ่า ดึงเรือโป๊ะสินค้ามาสามลำ ขนาบข้างหนึ่งตรงท้ายหนึ่งขบวนนี้ใช้เรือทั้งหมดเจ็ดลำนะคะท่านผู้ชม ดึงเรือสินค้า เรือตรงท้ายดึงอยู่นะคะท่านผู้ชมเขาดึงมาทางขวานั้นดึงมาทางกล้องนะคะเพราะเรือ ไปชิดฝั่งโน้นมากเกินไป เขาจะต้องดึงมาให้อยู่ตรงกลางแม่น้ำ การสไลด์โค้งของพี่กัปตันนะคะโค้งทิศตะวันออกของวัดพนัญเชิงว้าวอย่างกับรถแข่ง อย่างกับมอเตอร์ไซค์แข่งเลยเอียงเอียงเลย ว้าว สุดยอดสุดยอดขบวนนี้ สวยงาม ห้าหัวเรือลากจูงด้านหน้าดึงเรือโป๊ะสามลำขนาบข้างหนึ่งตรงท้ายหนึ่งขบวนนี้ใช้หัวเรือลากทั้งหมดเจ็ดลำนะคะ หน้าน้ำหลากปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด